วันนี้มา ภารกิจด้านนอกเนาะ ก็มาจอดที่พักริมทาง ที่พักริมทางตรงนี้เป็น ศาลาริมทาง แม่น้ำวัง เหนือเขื่อนแม่น้ำวังครับ เขตพื้นที่ตำบลบ้านสาอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปาง ก็จะมีมองไปด้านโน้นจะเห็นเป็นแม่น้ำวังเหนือเขื่อนกิ่วลม ซึ่งก็ผ่านตรงนี้เป็นประจำทุกครั้งไปไหนก็ต้องผ่านตรงนี้แต่ว่าไม่ค่อยได้ถ่าย พอดีวันนี้แวะ ถ่ายสักแป๊บหนึ่งให้กับทุกคนทุกท่านได้รับชมรับทราบว่าตรงนี้ก็ มีจุดชมธรรมชาติอีกจุดหนึ่งที่ สามารถ พักข้างทาง แวะชมได้เลยเนาะถนนสาย 1035 ลำปางแจ้ห่ม หรือจากแจ้ห่มไปลำปาง ด้านนู้นเป็น ฝั่งทางนู้นเป็นวัดพระธาตุบ่อส้ม และวัดสาแพะวัดโป่งชัยอยู่ด้านนู้น โป่งชัยอยู่ตรง ต้นไม้ตรงนู้นไปอีกนู้น5 กิโลเมตร ข้ามแม่น้ำไปฝั่งนู้นครับอันนี้กลับมาอยู่อันนี้มาอยู่คนละฝั่งกับโป่งชัยแล้วนะ แล้วเป็นทิศตะวันออกณจุดนี้เนาะจะเห็นเป็นมีศาลาพัก ให้กับทุกคนทุกท่านที่ได้ผ่านมาได้แวะพัก กันเนาะ อยู่ติดถนนเลยนะถนนอยู่ด้านนี้ ด้านนี้เป็นถนนที่รถวิ่งสัญจรไปมา ถนน1035ก็ ถ้ามาจากลำปาง จากด้านหลวงพ่อเกษมลำปางก็วิ่งผ่านมาทางนี้เนาะ จะผ่านถนน ช่วง อำเภอเมืองลำปางติดต่อกับอำเภอแจ้ห่ม ด้านนู้นเป็นอำเภอเมืองลำปางด้านนู้น มาด้านทางนี้เป็น อำเภอแจ้ห่มที่พื้นที่ที่เราอยู่นี่เป็นพื้นที่อำเภอแจ้ห่ม แจ้ห่มก็ไปอำเภอวังเหนือ อำเภอ เวียงป่าเป้า เชียงราย ไปเส้นนี้เนาะ ตอนนี้ก็ขอ <laughs> ถ่ายบรรยากาศให้ดูเนาะ ซึ่งบางคลิปก็อาจจะมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้าง <laughs> ประกอบกันไปนะให้กับทุกคนทุกท่านได้รับรู้รับชม วันนี้มีภารกิจไปแล่นในตัวเมืองลำปางนะ ไปตรงนี้แป๊บหนึ่ง ไปถ่ายแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวก็ได้เดินทางต่อ ขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญกุศลทั้งหลาย จงอำนวยพรให้ทุกคนทุกท่านได้รับชมคลิปของหลวงปู่ ในปฏิบัติกิจต่างๆ ขออำนวยพรให้ทุกท่านพบความสุขความเจริญ ความสุขกายสุขใจ บุญกุศลใดที่หลวงปู่ได้ปฏิบัติอยู่ ทุกบุญทุกกิจที่หลวงปู่ได้ไปปฏิบัติมา ขอจงส่งผลบุญให้ถึงยังสาธุชนทุกคนทุกท่านด้วยเช่นกัน ขออนุโมทนาสาธุ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง